ประโยคสามส่วนคือประธาน กริยากรรม
เล่นใหม่
ฝังใจจำคำว่าแม่เป็นปลา เป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แปลเป็นปลาประโยคสาม
เร็วเร็ว
แปลเป็นปลาประโยคสามส่วน
ส่วนด้วย มีผิดส่วนด้วยอ่ะโอเค เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหนึ่งชุด นั่งลงครับเก่งมาก เป็นยังไง มีบางคนที่ยังไม่สัมพันธ์กับ อะไรคะ ไม่สัมพันธ์กับเพื่อน เร็วเกินไปผิดพลาดบางเทคนิคไม่เป็นไรค่ะ โอเค สติต้องมาสมาธิต้องมีนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวคุณขออนุญาตสักครู่ นี่นะคะจะคละรวมกันไว้เลยว่า ทั้งประโยคสามัญทั้งประโยคซ้อนและก็ประโยครวม เด็กๆจะต้องทำการทำไมคะกับหาค่ะ แล้วก็ทำไมคะลูก ตัดเสร็จแล้วเอาไปติดที่ขวดโหล น้องเอาคลิปลวดสอดออกเลยก็ได้ค่ะ น้องตัดแล้วติดติดยังไง วิธีติดนะคะ ติดแค่ส่วนปลายของแถบประโยคที่หนูตัดนะ แล้วก็เอามาติดเรียงเป็น ลำดับในขวดโหลซ้ายขวาได้เข้าใจไหมคะลูก เข้าใจนะคะ ทีนี้คุณครูขออีกอย่างหนึ่ง เมื่อหนูวิเคราะห์ได้แล้วในแถบประโยคนี้นะลูกนะ ให้หนูใช้สี วงหรือขีดเส้นคำที่หนูวิเคราะห์ว่ามันเป็นตัวบ่งชี้ว่านี่คือประโยครวมนะ นี่คือประโยคซ้อนนะ โอเคไหมคะ ชัดเจนนะอ่ะเดี๋ยวกลุ่มนี้ได้เลย เชิญครับ ช่วยกันค่ะ ช่วยกันสมาชิกในกลุ่มคุณครูเตรียมกรรไกรเตรียมกาวให้แล้วนะคะ อ่ะลงมือเลย จะลงมือเลยครับ
เอามาขอช่วย
อ่ะโอเคค่ะช่วยกันวิเคราะห์แต่ประโยคที่คุณครูให้ว่าประโยคที่นี้เป็นประโยคอะไร
เดี๋ยวเอาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะตัดเลยค่ะ อาจจะช่วยกันวิเคราะห์ในภาพรวมก่อนก็ได้ แล้วน้องก็ตัดให้เพื่อนส่วนหนึ่งช่วยติดนะคะ วิเคราะห์ร่วมกันก่อนนะ ไม่ใช่ทำคนเดียวนะลูกต้องร่วมด้วยช่วยกัน น้องยกอย่างนั้นก็
มีชื่อเขาแล้ว
ดูด้วยกันหรืออาจจะมีคนอ่านก็ได้อ่านให้เพื่อนฟังแล้วก็วิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันเป็นประโยคอะไรนะ